มีคุงดีครับ50 บาทขอบคุณครับ อ้าว donate ไม่ขึ้น เฮ้ยกูเทกูเทเฮ้ย ใครอะไรอีกแล้วตกใจกำลังกินครับผม
นุกินข้าวยัง
เฮ้ยครับครับครับ
นุว่าไงนะ
บอกว่าขอบคุณสำหรับ donate 5 บาทครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ donate 50 บาทก่อนตอนนี้ขอบคุณมากครับผมโอ้ขอบคุณมากจริงๆครับรู้สึกชื่นใจ แล้วก็อีก5 บาทเมื่อกี้ขอบคุณครับที่ชัวร์ดีกว่า
นุว่าไงนะได้ยินไม่ชัดขออีกที
ขอบคุณ donate 10 บาทนะครับเอ้ย
โอเคได้ยินแล้วครับว่าแต่นุว่าไงนะได้ยินไม่ชัดขออีกที
ทุกคนลดเสียงยกเว้นมี่ ขอบคุณครับ เป็นไง เต็มเต็มได้ยินแน่ๆเอ้ยจะอ่ะ
ศุกร์นี้มีนุเอ้ยมีกติกครับ
ตรงนี้มีนุเอ้ยมีกระติกครับ โอเคครับผมกองแกงกองแกงเฮ้ยจะปะฮ่า
ใส่ใจไม่มีใครมองพอใส่ทองปลอมแล้วมองกันจะ
เฮ้ยจะตะฮ่า
Surprise Attack
Surprise attack คุณฟอกคุณฟอกคุณก็เอาด้วยเหรอ นี่คุณหูเห็นหูผมเป็นอ๋อไม่ได้ ขอบคุณสำหรับเงิน5 บาทนะครับขอบคุณการ donate นะครับ ไม่เป็นไรครับหูผมเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ